กินอยู่ได้กินอยู่นั่นแหละกินทั้งวันเลยอ่ะ นี่ฉันหาเงินมาเนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนเธอก็ไม่ทำงานให้ฉันเลี้ยงอยู่ได้อ่ะ แล้วเวลากินเนี่ย ก็ติดหรูกินแต่ของดีทั้งนั้นอ่ะ หาเงินเองได้ไหมถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องกินไป
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รู้จักคนที่ชื่อขนุนไหมคะ พอดีว่าฉันเอาเอกสารมาให้เขาอะค่ะ
เอ่อรู้จักครับผมแต่เดี๋ยวผมขอเอาคนมาตรวจสอบก่อนได้ไหมอะครับ
อ๋อไม่ไม่ต้องค่ะ ฉันแค่เอาเอกสารมาส่งให้ค่ะ พอดีว่าฉันเป็นแฟน
มุก ฉันบอกให้เอาเอกสารมาที่เคาน์เตอร์ไม่ใช่หรือไงอะฮะ ทำไมแต่งตัวแบบนี้เนี่ยมุกอายคนอื่นเขาหมด
ขนุน นี่แฟนนายเหรอ อุตส่าห์เดินตากแดดเอาเอกสารมาส่งให้นายขนาดเนี้ยแฟนนายอะโคตรรักนายเลยนะเว้ย
แฟนบ้าเลย คนนี้เขาเป็นแค่เพื่อนบ้านฉันเองแหละ เอาเอกสารมาเลยนะ เดินกลับบ้านไปเลยไม่ต้องนั่งแท็กซี่หรอกมันเปลืองเงิน
พี่หนุนมาถึงแล้วนะ
ที่รัก ผมมีของมาให้คุณด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ผมเห็นว่าช่วงนี้คุณทำงานหนักนะครับก็เลยกลัวคุณโทรม ผมเลยซื้อที่มาร์กหน้ามาให้นะตัวนี้ดีมากเลยนะครับ
พี่หนุนจ๊ะ คือช่วงนี้มุกทำงานบ้านหนักมากเลยอะ รู้สึกว่าหน้าหมองแล้วก็โทรมมากด้วย วันก่อนอะนะ เห็นไอซ์บอกว่าใช้ที่มาร์กหน้าอันนึงดีมาก มุกก็เลยว่า
จะขอเงินใช่ไหม เธอเป็นแม่บ้านอยู่แต่บ้าน ซักผ้าทำกับข้าวจะสวยไม่ให้ใครดูเหรอ ถ้าอยากใช้ของดีๆเนี่ย ก็ดูสภาพตัวเองหน่อย ว่ามันคู่ควรหรือเปล่า
เฮ้ย ยี่ห้อนี้ดีมากเลยอ่ะฉันชอบมากขอบใจนะ
ของดีแบบนี้ ก็เหมาะกับคนที่น่ารักน่ารักแบบคุณอยู่แล้วนะครับ
ทำอะไรกันอะ
เธอเป็นใครเนี่ย
มุกเธอทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ในสายตาพี่เนี่ย ฉันก็เป็นแค่ผู้หญิงโทรมๆคนหนึ่งที่ไม่มีค่าเลยใช่ไหมอะ แล้วฉันสมควรที่จะโดนดูถูกเหยียดหยามแบบนี้เหรอ
โอ๊ย มุก พอได้ละ ตอนนี้ฉันเป็นคนดูแลเธอนะรายได้เธอก็ไม่มีฉันก็เลี้ยงดูเธอตลอด ดังนั้นเธอไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้นะมุก ไปกันเถอะครับที่รัก
ณตอนนั้นเอง ฉันรู้เลยว่า ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสักที คุณอติคะ ฉันอยากจะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะ ให้ฉันทำตำแหน่งเด็กฝึกงานก่อนก็ได้นะคะ
เอาตรงๆ ผมผิดหวังในตัวคุณมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งที่สุดในทีม แต่คุณกลับทิ้งงานนี้ไป เพราะว่าคำพูดหวานๆของผู้ชายคนหนึ่ง มันน่าเสียดายมากนะครับ
ฉันรู้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉันก็ได้ชดใช้ความโง่ของฉันไปหมดแล้วล่ะค่ะ
ผู้หญิงต้องทำงานหาเงินด้วยตัวเอง ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ถึงจะสามารถใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการได้นะครับ ผมยินดีต้อนรับการกลับมานะครับ และผมก็คิดถึงมุกคนเดิม
ขอบคุณคุณอติมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มุก ยังไม่ไปกินข้าวเหรอ
ยังค่ะ มุกว่าจะทำงานให้เสร็จก่อน
อืม อย่าหักโหมมากล่ะ ยินดีด้วยนะครับ จากเด็กฝึกงานสู่พนักงานประจำ และคุณยังทำยอดขายได้ดีที่สุดของไตรมาสนี้ด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ จริงเหรอ ฉันหน้าเด็กจริงเหรอแก เขินเลยนะเนี่ย ยังไงแค่นี้ก่อนนะแก เดี๋ยวโทรกลับ
มุก เธอซื้ออะไรอีกแล้วเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ก็เงินฉัน ฉันใช้เงินฉันซื้อของแล้วมันผิดอะไรเหรอคะ
พูดอย่างนี้ได้ไง แล้วฉันเห็นพ่อกับแม่เธออะโพสต์ว่าไปเที่ยวลงโซเชียลอีกแล้วนะ เธอส่งเงินให้พ่อกับแม่เธออีกแล้วอ่ะ
ใช่จ้ะ ฉันส่งเงินให้พ่อกับแม่ห้าหมื่นบาท อยากให้พวกท่านเนี่ยได้ใช้ชีวิตดีๆซะบ้าง และอีกอย่าง เงินฉัน ฉันจะซื้ออะไรก็ได้ และฉันจะโอนเงินให้ใครก็ได้ มันก็เรื่องของฉัน เจ้าขอถามหน่อยเถอะ หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟบ้านหลังเนี้ยได้จ่ายบ้างไหม ฉันเป็นคนจ่ายทั้งนั้นเลย ทั้งของกินของใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนายไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับฉันนะ
นี่ เธอเพิ่งเริ่มหาเงินได้นิดหน่อย เธอจะมาพูดแบบนี้กับฉันไม่ได้นะมุก แล้ววันนั้นนะ ฉันเห็นเธอไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่น เธอมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
นี่ สติ นายเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่หรอ ว่าฉันกับนาย เราสองคนเป็นแค่เพื่อนบ้านกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ฉันจะไปกับใคร ไปเจอใครมา มันเกี่ยวอะไรกับเพื่อนบ้านอย่างนาย
นี่มุก
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเนี่ยเอาโบนัสทั้งหมดของฉันเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เป็นบ้านของฉัน ฉันให้เวลานายแค่หนึ่งวัน เก็บข้าวของเก่าๆของนายทั้งหมดนี้เนี่ย แล้วก็ออกไปจากบ้านฉันซะ เราจบกันแค่นี้นะ
เออ ฉันจะคอยดูแล้วกันนะ ว่าคนอย่างเธอถ้าไม่มีฉันเนี่ย จะอยู่ได้
เย็นนี้อยากกินอะไรครับ
กินอาหารญี่ปุ่นค่ะ
งั้น เดี๋ยวพี่พาไป
ขอบคุณนะ ที่ทำให้รู้ว่าผู้หญิงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้ผู้ชายเสมอไป
ฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ นี่ นายตกงานมาเป็นปีๆเนี่ยไม่ไปหางานทำสักที จะให้ฉันเนี่ยทำงานเลี้ยงนายคนเดียวหรือไงเรา
แบม ผมขอโอกาสอีกแป๊บหนึ่งนะแบมนะ ให้ผมได้งานก่อนได้ไหมอะแบมนะ
ฉันไม่ฟังแล้ว เราเลิกกันเถอะ
แบม แบม มุก มุกจริงด้วยอะ ทำไม สวยขึ้นขนาดนี้อะมุก เราสองคนกลับมาคืนดีกันได้ไหม ฉันขอโทษนะมุก ที่เมื่อก่อนฉันไม่เคยเห็นค่าเธอเลยอะ
ขอโทษนะ แต่ผู้หญิงที่ยอมแลกศักดิ์ศรีเพื่อให้ผู้ชายเหยียบย่ำ แล้วก็แลกกับการเลี้ยงดูเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นได้ตายไปแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันมีค่าขนาดไหน และอีกอย่าง ฉันไม่อยากกลับไปใช้ของที่ฉันเคยทิ้งไปแล้วอะ นี่แฟนของฉัน เขารู้จักคำว่าให้เกียรติ มากกว่าการเลี้ยงดูอีก
สวัสดีครับ
ขอให้นายโชคดีกับทางที่นายเลือกแล้วกันนะ